คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มาต่อกันเลยนะครับทุกคนอยู่ในค่าย เอ็ม ที เหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นเกม Cleopatra นะครับ ผมรู้สึกว่าค่ายนี้ทำไมเหมือนมีเกมเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าใครมาก่อนมาหลัง แต่เดี๋ยวแอดจะลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับว่าเกมคล้ายๆกันนะ เหมือนเหมือนกันแต่คนละค่ายแค่นั้นเองนะครับทุกคน อันนี้เป็นค่าย เอ็ม ที เนาะ เอ่อ bet สิบแปดมีด้วย เอ้า นั้น bet สิบแปดตั้งแต่เริ่มเลยละกันนะครับผม เอา จัดไป มีซื้ออะไรไหม ไม่มีนะครับ แล้วข้างๆนี่คืออะไรอะ คนเล่นมีอะไรอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคน <laughs> มีแบบว่าอารมณ์แบบมีคนเล่นด้วยนะครับ ทุก ทุกคน อุ๊ย free spin หกสิบเลยอันเนี้ย เฮ้ย ทุกคนได้เท่าไหร่เนี่ย สามสิบ โถ่เอ้ย ยิ่งใหญ่อลังการเราก็คิดว่ามันจะเป็นร้อยๆ โอ้ มันน่าจะมีหลากหลายนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ มี free spin มีโบนัสแยกต่างหากนะครับ เกมนี้ โอเค ยี่สิบหก ดอกนี้ เฮ้ย free spin ตวบไปดิ ไม่มา แล้วทำไมไม่มา <laughs> สวยครับ ได้เท่าไหร่ล่ะ สามสิบหก โอ้โห อลังการมากนะครับทุกคน แต่ได้ไม่เยอะเลย ตัวถูกเหรอ ตัวด้วง หน้าลายค่อนข้างเร็วอยู่นะครับทุกคน ก็กะว่าจะมาก่อนนอน แค่เกมแบบอีกสักเกมนี้แหละ เกมหนึ่งแล้วก็นอนนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ แต่ตอนนี้คืออะไรครับเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไม่มีอะไรเลย แต่อลังการมากก่อน <laughs> อลังการก่อนเลยนะ ค่ายนี้ แต่ไม่ได้อะไรเลยนะครับเมื่อกี้ เบ็ดเราหนักไปใช่ไหมเนี่ย แป๊บเดียวหมดแล้วอะ หน้าลายค่อนข้างไวมากนะครับ อย่างนี้กดโทโบไม่ไว ไวจัดๆเลยนะ มองดูแล้ว โหทุกคนลงก่อนดีกว่า เบ็ดหก เข้าไหม bet หกกดไปเลย เฮ้ย เข้าเว้ย free spin เข้าไหมอ่ะสามตัว เฮ้ย เข้า เข้า bet หกเฉย โอ้โห รอลด bet อยู่หรือเปล่า มา มาดูกันสิบ free game นะครับ เกือบซ้อนว่ะ ก็ได้ถูกๆนะ ไม่ ไม่มีคูณไม่มีอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าโบนัสเป็นยังไงบ้างเนาะ เกมนี้อยากเข้าโบนัสมากกว่า free game นะครับ เพราะว่า free game นี่ ก็เหมือนเราปั่นอยู่ด้านนอกสิบรอบอะทุกคน โอ้โห ค่อนข้างเกลือด้วยนะครับ ได้ไม่ถึงยี่สิบมองดูแล้ว สิบเจ็ด <laughs> โอเค ก็ได้ไปที่สิบเจ็ดนะครับ ไป ลุยต่อ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มไป bet สิบแปดเหมือนเดิมแล้วครับ โบนัสที bet สิบแปดนี่ต้องโบนัสไปเลย อือหือ โบนัสมาอยู่นะ มาแค่ตัวเดียวเลย โคตรสุดนะครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห มาแบบนี้ก็ล่วงดิ โบนัสไม่ให้เราเลยนะครับทุกคน เอ้ย อันนี้ได้หน้าฟาโลแพงหน่อยนึง เจ็ดสิบแปดครับ ทุกคนวันนี้ไม่น่า ไม่น่าจะใช่ดวงของแอดแล้วอะ ดูดิ เหลือเก้าเก้าแล้วนะครับ อุ้ย ร้อยยี่สิบห้า อุ้ย วายมาอย่างนี้สวย ไปต่อ ได้เวลาไปต่อนะครับ ผมไม่กล้ากดเลยเนี่ย เทอร์โบอะ แค่ไม่เทอร์โบก็เร็วแล้วนะ เล่นไม่ขึ้นหรอกทุกคนดูแล้ว กลับมาจะหมดอีกแล้วนะครับ อ่ะ ได้ไปอีกหน่อยเอง อ่ะ ได้อีกตอง <laughs> โอ้ย อ่ะ เข้ามา เข้ามา เออ สวยครับ หุย ตัวแพงนะเนี่ยเมื่อกี้ หรือจะให้ bet หนักกว่านี้เหรอ แต่แอดชอบ bet สิบแปดพอแล้วแหละ โบนัสคือลงมาได้มากสุดคือหนึ่งตัวเท่านั้นนะ เกมนี้โคตรสุดเลย แสดงว่าโบนัสน่าจะ น่าจะแตกดีนะครับ หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ มีใครเคยเล่นหรือเปล่าครับสำหรับเกมนี้ แอดเองไม่เคยเล่นเลยนะ ค่ายนี้ด้วยไม่รู้ว่ามีมีจะมีทั่วไปหรือเปล่า <laughs> เหมือนค่ายแบบเป็นเกมไม่เยอะมากนะครับ แต่ก็พอได้เล่นอยู่นะ อ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสุดท้ายไปครับ เอามา มันเหมือนจะหมดก็ไม่ให้หมดยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้น่าจะของแท้แล้วแหละ สี่สิบห้าสุดท้ายครับ เอาไปครับ สิบแปด สิบแปด เอาได้อีกหน่อย ไปครับ เดี๋ยวเจ็ดสุดท้าย เอาได้สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดได้ไม่ได้ ได้แค่หกนะ สิบสี่เหรอ ไปครับ สิบสองแล้วกัน โอเค โอ้โห อุ้ย ไม่พอ อะไรครับเนี่ย เอาให้สุด เอาให้สุดทุกคน เอาไปต่อ <laughs> โอ้โห ไม่รอดนะครับทุกคน แอดก็ง่วงๆแล้วเหมือนกันด้วยนะครับ ดูฟังจากเสียงก็น่าจะรู้แล้วนะ ก็เมื่อกี้ได้มากำไรมาสองร้อย เกมแรกโดนนะครับ เกมที่สองได้สองร้อย เกมที่สามคือเกมนี้เรียบร้อยไปอีกแล้วนะครับทุกคน ก็สรุปแล้ววันนี้แอดก็ไม่ได้ถอนนั่นเองนะครับทุกคน โอเคไม่เป็นไร มันไม่ใช่วันของเราเอาไว้ก่อนนะครับ วันจันทร์ทีไรโดนทุกทีเลยแอดเอง ส่วนใหญ่จะได้ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะมองดูแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันวันนี้แอดง่วงแล้วขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่อๆไปด้วยนะครับ ผมก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันนะครับ ใครที่เลิกดึกก็ถ้าย้อนมาดูคลิปแอดนะครับ ก็แอดจะประกาศนะครับ บอกทุกคลิปเลยช่วงนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ประกาศรางวัลแล้วนะครับ รางวัลละสองร้อยบาทนะครับ ทุกคนร่วมลุ้นสนุกๆนะครับ มีอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะครับ คุณลงทุนแค่นั้นพอนะครับ แต่เดี๋ยวที่เหลือแอดจัดให้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่าฝากกดไว้ด้วยนะครับ ทุกคนติดตามกันไว้เนาะ เดี๋ยวเจอกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝันดีครับทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ บายครับผม